ด้านหน้าที่รถกระบะออกมานี้เป็นที่จอดรถชั่วโมงละ30 บาท สังเกตได้ว่าที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ตรงข้าม โรงแรมที่ชื่อว่า Head Hotel ใช้เวลาเดินไปศาลเจ้าพ่อเสือน่าจะประมาณ15 นาทีถึง10 นาที ในว่าบริเวณนี้ที่จอดรถฟรีค่อนข้างที่จะหายากนะ จอดรถฟรีก็จะจอดตรงหน้าเวิ้งตรงนี้ก็ได้หน้ากระทรวงมหาดไทย หน้ากระทรวงมหาดไทยข้างหลังก็ จอดได้หมดนะ แต่จอดที่เสียเงินที่ตรงเมื่อกี้นี้จะดีกว่า เดินย้อนไปประมาณ700 เมตรก็จะถึงวัดศาลเจ้าพ่อเสือ บริเวณด้านหน้าที่กำลังจะข้ามถนนไปนี้ก็คือศาลมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเสือ เมื่อเดินเข้าไปในศาลเจ้าพ่อเสือคือไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรนะ จากหน้าทางเข้าศาลเจ้าพ่อเสือเดินเลี้ยวขวาไปเขาก็จะมีฮูให้เราบูชา มีตั้งแต่แบบแปะหน้าบ้านติดในรถหรืออะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ก็เคยบูชามาเมื่อ6-7 ปีก่อนก็นำมาติดกระเป๋าไว้ตลอดนะ ปีนี้ปีชงมีเป็น ปีนักกษัตริย์ปีเถาะปีมะเมียจำได้แค่2 ปี ซึ่งใน2 ปีนี้ก็คือตรงกับปีเรานะ แล้วเดินเข้าไปด้านในก็จะมีการบริจาค ถ้าเรียกว่าอาจจะคล้ายๆเหมือนการบริจาคเหมือนกับ เราไปทำบุญลงศพอ่ะเขาก็จะมีให้เราเขียนชื่อนามสกุล เขียนจำนวนเงินที่บริจาคไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พอเดินเข้าไปด้านในด้านเข้าไปข้างในอ่ะ ก็ไปปัดตัวก่อน ปัดตัว13 ครั้ง ก็ปัดตั้งแต่หัวจรดเท้านะ13 ครั้ง แล้วก็เดินมาด้านหลังเขาจะมีอยู่ฝั่งเดียวกันคือฝั่งขวาใช่ไหม เราก็นำกระดาษไปเผา เผาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาจุดเทียน จุดธูปไหว้ ขอพร ต่างๆ แต่ตอนที่มาเมื่อสักครู่นี้เขามีการ อัญเชิญหลวงพ่อมา ทำพิธีนะทำบุญอะไรเงี้ยสวดมนต์ แผ่บุญส่วนกุศลพอดีนะ คลิปสำหรับการมาโมที่ศาลเจ้าพ่อเสือก็จบเพียงเท่านี้นะ ในละแวกบริเวณนี้ก็มี อาหารของกินอะไรเยอะแยะมากมาย ให้เราเลือกทานได้ ช่วงนี้11 โมงแล้ว เดี๋ยวต้อง เพ่นก่อนไปอีกโมอีกที่หนึ่ง เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะทำคอนเทนต์อะไรแนวไหนเอาไว้รับชมกันใน คลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย